สิ้นสุดการรอคอยกุ้งพลอยขอบคุณศรรามยอมใจอ่อนเรื่องนี้แล้ว แม้จะไม่ใช่สามีภรรยากันแล้ว แต่ก็ยังเป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับลูกมาโดยตลอดระหว่างนักแสดงหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ และกุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักของพวกเขาและน้องวีจิอยู่เรื่อยๆผ่านทางโซเชียล ล่าสุดกุ้งพลอยก็ได้เผยข่าวดี เรื่องอดีตสามีอนุญาตให้ตนรับงานคู่กับวีจิ พร้อมขอบคุณบอกว่าขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสเรารับงานคู่กับวีจิแล้ว เมื่อก่อนเราใจร้อนก็อาจจะโหวกเวกโวยวายไปนิดนึง ต้องขออภัยค่ะ แต่พี่หนุ่มขออนุญาตนิดนึงในการเคาะงานให้วีจิค่ะ ถามถึงเงื่อนไขไง ไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไร ขอแค่เคาะงานให้วีจิหน่อยว่าอันไหนเหมาะกับลูก ถามว่าทำไมพี่หนุ่มถึงใจอ่อน เขาบอกว่าเห็นตนใจเย็นขึ้นและโตเป็นผู้ใหญ่ เขาเลยให้โอกาสอันนี้ นอกจากนี้ก็อนุญาตให้พบลูกนอกสถานที่ได้แล้ว พาไปเล่นไปเที่ยวไปดูหนังได้ เรียกได้ว่าสมการรอคอยสุดๆ ยินดีด้วยนะคะ และก็รอชมผลงานของน้องวีจิและคุณแม่กุ้งพลอยอยู่นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ